ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ คลิปนี้ไม่ตัดนะ พอดีว่าแอปตัดต่อโหลดอยู่แล้วก็เน็ต ping นี่คือโหลดแอปตัดต่ออยู่ ใช่โหลดอยู่โหลด DaVinci Resolve อยู่ แล้วคือนางโหลดช้ามากอุ้ยด่านปรับแล้ว เกรด่านปรับแล้ว แสดงว่าความทรงจำลีโอก็ปรับแล้วสินะ อีปีมไปหยุดทันไหมวะเนี่ย แต่ว่าถ้าหยุดโปรแกรมอัดก็หลุดอีกอะไอ้มันโดนได้ไงวะเนี่ย ฮะ ฮะ เฮ้ย มันเริ่มแปลกๆแล้ว มันเริ่มแปลกๆแล้วอ้าวแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย มันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย แล้วแมรี่โดน nerf แล้ว เอ้า อี เอ้า ไอ้เช่านีมาเช่านีมาโดน nerf แล้วก็ว่ามันแปลกๆจริงอีแมรี่หู แล้วนี่เราเล่นมาทำไมเนี่ย เอ้า แล้วคือมันโดน nerf แล้ว อีหอยว่าเดินตามเซิร์ฟไม่ทันเลย อยู่เรียกฮู้เรียกฮู้มากอะอะไรวะเนี่ยแต่นะเน็ตสงสารเน็ตอะไรเนี่ย ping มากเลย อะไรมันจะ ping ขนาดนี้ แล้วเดินช้ามากอะใช้ร่างเงาตีแบบไม่ได้แล้วนะเนี่ย มันช้ามาก แล้วหมอก็โดน nerf แล้ว เอาไอ้บ้า จี เอ็ม อีเมลาวอีบ้าเอ้ยเออดิฉันก็ขออนุญาตนะคะพอดีว่าดิฉันเนี่ยโหลดแอปตัดต่ออยู่นะแต่หยุดก็แอปโหลดมันก็จะไอ้นี่เอานะคะดิฉันก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะคะขออภัยนะดิฉันขออภัยนะที่นี้ด้วยนะคลิปเป็นไงมาไงเดี๋ยวขออภัยด้วยนะเพราะมัน ping มากเลยแต่หุ่นยักษ์เกี้ยวขาดทำไมเก่งขึ้นเออปล่อยให้เครื่องมันเสร็จๆไปเล่นให้มันจบๆสักทีดิหอย พยายามใช้วิธีโกงอยู่เราจะโกงโกงตาย เอ้ยอาปิงมันก็โกงเราเหมือนกัน อี โดนปิงแกงอ่ะ อีบ้า อีปิงชั่วแกทำให้ฉันดูแย่นะคะ ยาปวดหัวเลยค่ะ คุณยาปวดหัว ไม่เกณฑ์ขืนเลยค่ะ อ่ะปล่อยก็ได้ ปล่อยก็ได้เว้ย ปล่อยเราปล่อยเราใจดี เราใจดีนะเราใจดี อาจิมมี่มาใหม่วะเนี่ย ไปเร็วยาปล่อยยาปล่อย คุณย่าปล่อยหลานๆนะจ๊ะ ไอหลานชั่วแกแล้วไม่จะดูแย่นะ คอหลุดไหมเนี่ย ทำคอใหม่ ประวัติตรงนี้ก็คือคอหลุดใช่ไหมคอขาด อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วอยู่ดีๆจิมมี่มา What the ผัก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  โอ้ เออ เออนะเออนะ เอาไปปิ้งเอาเขาไป อย่าบุรียะเลยระยะสวย โอ้ขนาดสติกเกอร์มันโผล่มาเลย สังเกตตรงปิงดีๆนะปรับ ยะไม่เก่งขึ้น นวดยาหน่อยทำไมยาไม่เก่งขึ้นเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นน้องปอกแป๊กปรับแล้ววะดิ น้องปอกแป๊กไอ้ เซิร์ฟจีนเรามาสามอาทิตย์มันปรับเซิร์ฟไทยอาทิตย์เดียวปรับอีหอย อีหอยหลอดมันแกงเรา คุณยาไม่เก่งขึ้นเลยค่ะ ดิฉันจะแจ้ง ทำผิดกฎหมายคนแก่ไม่เกณฑ์ขึ้น มันต้องโดนนะไอเด็กพวกนี้ ปักติ้งเชื่อมต่อสำเร็จ อีกแล้วเหรอวะ อีหอยหลอด อีปิงชั่วแกทำให้ฉันดูแย่นะอีปิงปิงดอกปิงชั่ว ปิงจะแจ้งจะแจ้ง แจ้งว่าปิงมันแกงเราเราโดนปิงแกงเพราะมันเจ็บมากมันเจ็บมากเลยการโดนปิงแกง โอ้เติมไป ไหนก็ไป ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย